ณบัดนี้ท่านผู้ชมที่เคารพรักเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ พามิตรนักแฟนที่เคารพพบสัมผัสกับการร่ายรำถวายมือณ โอกาสบัดนี้ครับผม สาธุ สาธุสาธุอุกาสะ ประดุจดังอัญชุลีกรบวรวิเศษ จะขออัญเชิญเทพพยดาทุกวิมานเมธเมืองสวรรค์เทพเจ้าผู้ทรงมหันต์อันเรืองฤทธิ์ที่อาศัยสิงสถิตในจักรวาลจงลงมาชูช่วยอวยพรเพิ่มโพธิสมภารแด่คณะท่านเจ้าภาพ ตลอดทั้งท่านเจ้างาน ตลอดทั้ง ฝ่ายปกครองท้องที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นณบัดนี้ศิลปินชายจริงหญิงแท้สู่หน้าเวทีได้ทำการร่ายรำถวายมือเพื่อน้อมสักการะแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณสถานที่สถิตณสากลโลกตลอดทั้งผู้วายชน ที่ได้ล่วงลับดับสังขารไปณโอกาสบัดนี้ขอให้ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครขอให้มีแต่สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ตลอดกาลนานเทิน
สาธุ
วันนี้พอได้สัมผัสกับศิลปินมากมายนะครับ โดยการนำทีมงานของหัวหน้าผู้นำทีมงานครับดาวร้ายสุรพงษ์บรรจงศิลป์พร้อมกับดาวตลกโชชีดาวตลกน้องกลีนดาวตลกน้องปูด พระเอกกันกวีบรรจงศิลป์ครับ แล้วก็ถัดมาพระเอกน้องบอยเกรียงศักดิ์ พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีน้องอุ้มกังฟู น้องปอกแป๊กกลวัฒน์น้องอังไกรลาด น้องภูกับตัน พระเอกเกรียงไกรบรรจงศิลป์พระเอกกิติศักดิ์บรรจงศิลป์ นางเอกกมลชนก บรรจงศิลป์นางเอกกลอยใจบรรจงศิลป์ พระเอกน้องกัปตันบรรจงศิลป์พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีพระเอกน้องลุย เกริกชัยบรรจงศิลป์ครับ นางเอกน้องกวางทองบรรจงศิลป์นางเอกน้องไก่นาบรรจงศิลป์นางเอกน้องกีตาร์บรรจงศิลป์ พระเอกน้องอาร์มเกรดเอ บรรจงศิลป์ แล้วก็พระเอกน้องทอยกายสิทธิ์บรรจงศิลป์ครับท่านผู้ชมที่เคารพ อายิ้มยิ้มหน่อยจ้า อันลิเกยิ้มให้คนดูคนดูยิ้มให้ลิเก อืม
ขอบพระคุณไปทางคณะเจ้าภาพ ที่ได้เรียกหาเรียกใช้นะฮะทีมงานของลูกหลานเรา ชาวคณะกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะ วันนี้หนุ่ย วันนี้เราจะจัดเสนอสนองในท้องเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามชมครับ
ท่านใดชมลิเกกล้วยหอมเกินสามครั้งแสดงว่าท่านนั้นโดนของลิเกกล้วยหอมแล้วนะครับ
โดยเฉพาะน้องบุญนาค
ไม่โดนได้ยังไงลิเกงามขนาดนี้เนาะแม่เนาะ
เออเออ
โดยเฉพาะฉัน
ยี่
นะฮะใครชมลิเกเกินสิบรอบนะครับมาสะเดาะเคราะห์ด้วยนะครับ
เอามาลิเวย
อายิ้มหน่อย
ไอ้บา
เอามาลีวา
ลีวา
เอามาลิเวย
เฮ้ยมาลีวา
มาเตะของเขา
ของเราก็มา
ตะละลา
อาหุยฮาโฮ
หุย ฮา อิว
เหล่าลีโอ
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
เอามาแลกลูกเขย
เอาวะเอาเวย
ลูกเขยลิเก
ตะละลาเอาหุย
ฮ่า
โฮ
ฮิว
เรา
หงทอง
เย่เย่
ฮึบเฮ้ย เฮ้ย
ทิพ เทงเทงนะเทงทะเทงเทง
แวะแวะ
เทงเทงนะเทงทะเทงเทงสันลอรันเดงดะปรกกันน้อยเบล
เทงเทงยาเทงทะเทงเทง เทงเทงเทงทะเทงเทงเคยคันโกนกระเมงรุยรวมซอกกระบอก
ใส่ของเขมรก่อน
อ่ะสอยหน่อยสอย
กลีนสอยหน่อย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยนะพี่น้องฟังสอย คนดูมีแต่คนอ้วนอ้วน ส่วนลิเกมีแต่ผูจอยจอย
มีแต่พูด
จะอ้วนหรือจอยมันกะมีหมอยคือกัน
หมอยอะไร
ขนจักรแล
โอ้นี่
เออ
ลิเกคณะเรานั้นมีแต่คนโสดนะครับ เรื่องโสดเรื่องจริงเรื่องสิ่งเรื่องเล่น
โดยเฉพาะกล้วยหอมนะฮะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
เลิศยังเลิศ เฮ้ยเฮ้ย ก่อนที่จะจบจากการเร่รำทางด้านหน้าเวที ลูกหลานเราชาวคณะกล้วยหอมบรรจงศิลป์ ไม่ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งไหนประการใด ขอแค่เสียง กระทบ ปรบมือเป็นแรงใจ ให้กับศิลปินอีกสักครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยจ้า ท่านใดที่ปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนจ้า
เอ๊ะ อี ไอ้ยะ
คนจะเลิก